ให้น้องอุ๋งอิงไงแม่ ผมตามมา
ชื่อตี
ชื่อเต๋ชื่อชื่อชื่อจริงชื่อมนัส
อ๋อปาดแสดงว่างวดนี้โชคหมานแม่นบ่นี่
มาเนี่ยแม่มา
ปาดเล่าสิมาพี่น้อง
ใช่ไหม
อันนี้คือ
เดี๋ยวจะมา ส่งน้องอุ๋งอิงกลับโคราช
เฮียตีเฮียตีเฮียตีบ่เราจะมาเหมาน้ำให้คุณแม่สุภาพ
ครับ
ถือว่างวดนี้มื้อนี้เล่าโศกเล่าหมาน
ครับ ครับแม่
เหมาน้ำสองพันบาท
ได้ครับแม่
ขอบคุณนะคะ
ครับแม่ครับครับ
เฮียตีเนาะเอาเอาเดี๋ยวจังเดี๋ยวจังบอก
ครับแม่ ครับแม่
อืมอ่าบอกแล้วเนี่ยอันธนาคาร
เดี๋ยวไปผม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 ทำโอนก่อนแม่
กสิกรครับ ครับ ศูนย์ศูนย์แปดหนึ่งหกห้าหกห้าสามสาม
นะ แป๊บหนึ่งครับ
แม่วันนี้ เอฟ ซี ผู้นี้มาอีกนี่ไปไงเดี๋ยวไปหนึ่ง
คลื่นไม่ค่อยมีมั้งคลื่นไม่ค่อยมีเลยนะ
อ่า
คุณแม่สุภาพสวัสดีค่ะวิ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี บอกค่ะ
เคสเหมือนกันเลยอ่ะสวย
เอฟ ซี บอกค่ะ
เอฟ ซี ครับ เป็นเอฟ
เอฟ ซีบอก
ซี ครับผม เอฟ ซี คุณแม่สุภาพช่องแล้วอ่าครัวลำเพลินพนา
หัวลำเพื่อนพันนะ
พนะ พนะ
โพดโพบักโม่บักแตงจวดจาดฟาดบึ้มฟาด
แต่ตัวจ้าฟาดปึ้ม เอามาลดถอเอามาลดถอเอามาลดถอ
นี่แม่นี่แม่ไปน้ำกันมาคือกันแท้อุ้ย
เอาลูกเนาะลูกไส้
อ๋อตีตีตีเอาเอาเอาหมานบ่มื้อนี้ลูก
แมน แมนครับ มันยังแม่
หมานอันนั้น
บอสื่อ
เออเออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเข้าหมานคนละหมานคนละหมานหมานทางอื่น
บอบอ นี่แนวประมาณนี่คือถ่ายคลิปครับ
เออเอาโอเคโอเคถูกต้องถูกต้อง
แม่น
ไปไปลูกอันซื้อแนวมาฝากให้เด้อซื้อแนวมาฝากอีแม่เด้อแนวแม่มัก
เราสีทุเรียนมาฝากดอก
ว้าโอ้ยอันนี้มันไผสนิ
ผม เอฟ ซี ครับที่บ้านดุงครับอำเภอบ้านดุง
อำเภอบ้านดุงอำเภอเพ็ญพุ่นน่ะ
บ้านดุงบ้านเดียวกัน
บ้านชูใจบ้านชูใจ
อ๋อเอาแม่นมือเจ้ามาอีหยังบัดนี้มือเจ้าคืออัน
โอ้ยอยากมาเป็นแฟนคลับอุ๋งอิงเด้นี่
มีถุงมี
ไม่มีปัญหานิดนึงเดี๋ยวผมไปกดเงินสดมาให้
ผมมีโอนไม่ได้เดี๋ยวผมไปกดเงินสดก่อน
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณได้ได้
มันมีก็แต่ว่าแลกตังค์
แล้วเข้าเข้าไปข้างในรถตู้เลยเด้อ
รถตู้
รถตู้ขายน้ำคุณแม่สุภาพถามเลย
ได้ไหม เดี๋ยวผมไปกดเงินสดใช่ไหม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะห่วยมาแล้วมาแล้วอันนี้เพิ่นอันนี้เพิ่นมาแต่
ว่าอย่าให้พยุพยุประยุทธ์จัดการให้
เพิ่นมาแต่บ้านดุงมันอีหยังล่ะบัดนี้แต่จะมุเจ้าหิวหยังมา
ข้าวเหนียวหมกปลาหมกปลา
ของแซ่บแม่ตัวมกปลาซิวตัว
อุ้
ซิวหมก
ปลาหมกปลาซิว
ย
บักไล่
หมกหน่อไม้
ว้ายแนวมีแต่แนวแซ่บตัวนี้แม่
นี่เอาไหมอุ๋งอิงนี่ผ้าห่มแล้วก็ผ้ามาให้ใช้ให้ใช้
ปาด โอ้ปัดปัดปัดขอบคุณขอบคุณซื้อมาหยังค่ะ
มาครับ
สุชาติ
ฮะ สุชาติกับแฟน
พ่อใหญ่สุชาติ
เออไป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 
เดี๋ยวยังมาหาแม่เด้อ
เอฟซีหญิง
ไปไปโอเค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 
รบรบกันทางไหนอยู่
ซื้อบัตรดูทุกมือทุกมือ
นี่ป้า
คือออนไลน์ครับ
ไม่หลับไม่นอนทั้งผัวทั้งเมีย
แฟนคลับเอฟซีมาโพดโพบักโม่บักแตงอาหารเกิดอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้มีแต่แนวละมีแต่แนวแซ่บๆเดี๋ยวคุณแม่สิไปจองน้ำจากอันสองอันก่อนอาหาร
ไหนพ่อยุทธอยู่ไหน
โอ้ยสมาแดดแท้เนาะอยู่ไสล่ะ ไปหมองมันโฮมไปหมองมันโฮมเลยมันฮ้อน
พ่อยุทธสวัสดีค่ะ
เอาไปให้ผู้ใดเนี่ย
ไม่นี่ไง ไอ้พ่อจัดการไง
โอ้ยแดดกะแดดโพดพ่อบักโม่บักแตงแท้เนาะ
เก้าอี้มาให้นายแม่เนี่ย
เอาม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 านี่เพิ่นเพิ่นเอามาเดี๋ยวนี้บ้านอำอำเภอบ้านดุงพะนะ
อี
เพิ่นสิเอาของมาแจกอาหารการกินคือเมื่อวานนี่แหละคือน้อง
หมกหมกหมกปลาดุกหมกปลาซิว
มีหมกปลาดุกหมกปลาซิวหมกหน่อไม้
คันซันเขาก็ไปลงเดินพุ่นเท่าเดียวเราแบงขนาด
ฮะ
เอา
ทั้งนี้มันแคบ
ไปนู่นเลย
เอาลงนี้ละเอาลงนี้ละ
มันสิแคบก็มาเอาละแม่
ฮะ
ไปข้างหน้าเลย
จะเอาไปใช้ล่ะเอาไปแจกใส่ล่ะบ่มีมันบ่มี
บ่พอหยุดพอหยุดแบ่งไว้ก่อน
เออเจ้าก็แบ่ง
โตตั้ง
พอหยุดแบ่งไว้ก่อน
ไว้แบ่งส่วนของเจ้านะ
พุ่นละไปเอ็นทางครัว
ใส่
มีถุงความ
พุ่นละ
นี่นี่นี่
ใส่อันเดี๋ยวต้องเอาเอามาให้แม่ย่างละหมกด้วยเอาออกให้แม่ย่างละหมกก่อน
เดี๋ยว
มีหมกหยังแน่ก่อน
อันนี้หมก
ว่ามันเป็นแนวใหม่แล้วติ <laughs>
บอบอร้อนๆเลย
โอ้ร้อนๆอยู่ติคะ
เอาใส่ถุงให้ในแม่
อันนี้
เออเอาเอาเอาย่างละอันเด้อเอาใส่ถุงให้คุณแม่แม่เด้อจ้า
แกงหน่อไม้ส้ม
อันนี้หมกอะไรใช่สองทุ่มสามทุ่ม
ไว้ก่อนก็สิแล้วแรงอันนี้ล่ะ
ปลาซิวปลาซิว
กินอาหารจังสิแล้วจังแซ่บจ้ะ
เนาะ เมื่อคืน
อันนี้หน่อไม้
มีผู้เพิ่นก็มาแจกอันนี้แหละ
หน่อไม้
แม่ก็ได้กินแล้วย้อนหมกหวก
แกงไหนพอยุดไปเลย
อันนี้แกงอุจจาระเหล็กติ
เอาให้เอาแกงไป
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณ
แบ่งให้แม่
อุจจาระเหล็ก
อันนี้ปลาดุกครับนี่
เออ
สิพาไปเอิ้นบัดนี้
เอาย่างละถุงบัดนี้เอาย่างละถุงให้แม่ย่างละ
อุงอิงล่ะอุงอิงมายัง
อุ้งอิงยังยังยังออก
ยังครับยังยัง
เออเอาเอาให้แม่อย่างละถุงนะลูกเออมา
ยังไม่ออกจากรายการ วันนี้เช็คสาวเร็วอยู่บ่
อันนี้มันยังนี่
ผมก็เร็วแต่ว่าน้องสิมาทันน่ะน้องสิมาทันรายการผมบ่แต่ว่า
ผัดปลาดุก อะไรมั่งอ่ะ
มันมีรายการแมวล่าอยู่นางอาจจะมาทันทันรายการแมวล่า
เอาแหนวไป
ก็ไปแจกเลยไปสิภาพไป
เอามาให้แล้วมาเช็ดมือก่อนก็ได้
ไปเลยเบากับแม่
พอแล้วของแม่พอแล้ว
ไปเลยถ้างานให้เบาตุ้ยยกไปเลย
ข้าวเหนียวปะครับ
อันนี้
แม่ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเอาไว้จักสี่ห่อ
เอาพยศ ไปเช็ดมือ
ขอบคุณคุณชาติเด้อ
ครับ
ครับผม
พร้อมทั้งแฟน
คนนึงไปก้อนเงินให้เจ้าอยู่
เออ
เมาหน้ามัน
โอเคขอบคุณค่ะ
พอหยุดรวยปะครับ
ผมบ่ซื้อตัว
รวยบอ
โอ้บรรยากาศก็คักแต่
โปวดพ่อบักโม่บักแดง
เออ
บรรยากาศ
เอาเถือกบอกก่อนยงยุดอ่ะ
ฮอดบ่ได้ซื้อแม่
แม่อย่าเว้าแฮงเขาสิว่าขี่รถ
เอา สองศูนย์ศูนย์เออเด้อนั่นน่ะแม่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 หกห้าห้าหกหมาขี่รถคักๆตัวนี้
โอ้ยอุตส่าห์บ่เว้า
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ถุงใส่ถุง
ถุงแล้วไหน
พ่อพ่อใส่ถุงกันนะ
เอาใส่ถุงให้แม่ด้วยลูกใส่ถุงเดียวเลย
ทะเบียนแปดแปดหกห้าครับ
เออป้า
เพิ่นสิว่าขี่รถนะ
บ่ฝันบ่หยังตัวนี้
โอ้ย เอฟ ซี สาวน้อยมื้อเขาเจ้าฝันเกี่ยวอยู่พยุทธเจ้าขี่รถเบิดทะเบียนไหนข่อยฝันว่ารถ
ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณชาติแล้วก็แฟน
อ่ะหนูเป็นคนใต้แต่ชอบ
ข่อยฝันว่า ขับรถลง
คนใต
หมอลำมาก
้ คนมาจากใต้บอก
ต้นตาย
เออ คนนคร
เอาขอบคุณที่วันนี้
จะเอาอะไรอีก
เป็นผู้ใหญ่ใจดีเอาอาหารมา
มีหน่อไม้มี
ไม่มีลาบ
เหมือน
ปลาซิว
เออ
มีปลาดุก
เหมือนหมีภู
เอาบอเอาแม่ บ่เอาหลายกันเลยดอกจ้า
ของแม่หมกปลาซิวหรือหมกปลาดุกนี่
ไหนหลับแฟนคนคนไหนนะ
ไปขออนุญาตจะพาเดิน
แฟนคนชื่ออะไร
แองแหลง
แล้วคราวนี้จะถ่ายคลิปไปด้วย
<laughs> เอาขอบคุณคุณชาติเด้อให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงร่ำรวย
จ้าจ้า หมานหมานแล้วบักหลายหนึ่ง
ยิ่งให้ก็ยิ่งได้ยิ่งให้ก็ยิ่งได้
ขออนุญาตเดี๋ยวเดี๋ยวยางน้ำมัน
ไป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 นี่คุณแม่ก็สิย่างไป
ถือนี้เลยเหรอ
กินน้ำกันเรากินน้ำกันเราก็บ่ยาก
คุณแม่ก็สิไปโลดตู้อันพ่อใหญ่อันนั้นเราก็หมาน
สบายดีพี่น้องไปแม่ตุ้ย
เมื่อมื้อนี้เราหมานเราก็สิมาเหมาน้ำพะนะ
ครับอยู่บางสีเมือง
เอฟซี
อ๋อ
เราไปกดเงินอยู่
ดีแล้วเขาไม่ต้องเมื่อย มาครับ
อ่ะ
ปลาเพิ่น
แม่หลานไส้
เห็นกันแล้ว
เห็นแล้วข่อยเห็นแล้ว ทหารตำรวจนั่น
ผูกแขนหลานเท่าไรไปเนี่ย
ฮะ
ผูกแขนหลานเท่าไรเห็นหลาน
ผูกแขนน่ะ เอาผูกแขนในเนื่องในหยัง
เอากันเนื่อนได้เห็นหลานตัวเนาะ
โอ้ยเนาะสูก็ให้มันมีวันเป็นวันผูกเนี่ยอันวันบ่ผูกก็สิเห็นหน้าก็สิให้ผูก
ผู้บ่ผู้
ไปพูดก็เจ้า
โอ้มาพี่
ไปต้องคุณแม่
คนไปตั้ง
ยังกันยังกันยังกัน
ไปไปไปโอ้ยเนาะ ปวดโพบักโมบักแตงอีหลีว่ะไสล่ะโอ้ยมาไปเร็วแท้
คุณจะแบ่งให้ลูกสาวกันไหมค่ะ
เออ
ลืมลืมลูกสาวได้ไงเนี่ย
สาวไหน
ลูกสาววิ่งเพิ่นน่ะลูก
ลุงอิงเด้
ก็อยู่กับผมมาแหละไม่ต้องแบ่งให้มัน
เพิ่นเบิด เอาไปแล้วเอา
เออ
มันอยู่แล้วอยู่นี่แหละ
ได้แล้วบ่ครับ
ก็ชุดเดียวกันนั่นแหละ
เอาไปแล้วพ่อยุทธอ่ะ
เอาไปแล้ว
นี่ของลุงอิงน่ะหรือจะให้ตอน
พูด ตอนนั่งมา
ฝากไว้นำ
ตอนนู้นก็ได้
ก็ได้
เออเดี๋ยวมื้อเจ้าจังเอาไปให้แกก็ได้
ตอนนู้น จะกลับเร็วไหมล่ะ
อันนี้แม่
ไม่ไม่
ไม่ไม่ให้นางมา
ถ้าไม่ก็เอาเอาให้นางมา
ให้นางมาค่อยไปมอบให้แก
อย่าให้ได้แม่แม่นั่นแม่
เอาไว้แม่ไปหน่อย
เอาไปเสียนี่แหละ
หนูเย็บผ้านี่ไง
ถ่ายถ่ายคลิป
อู้ยเย็บผ้าดูแต่อุงอิงหนูแล้วเงิน
ถ่ายอหย่างนี่
ผ้าขาวบางที่เขานึ่งข้าวเหนียวนะแม
โอ้ก็ให้แม่ยายนุ่ย
่
ด้วยนะครับ
ท่านแล้ว
มันเบิดไฟไปเลยหรอกเนาะ
โอ้มามามาเอาไว้เลยไว้เลย
แล้วกันในบอลนี่
ได้ได้ได้
เดี๋ยวที่งานมาดีกว่า
เดี๋ยวจะไปแบ่งยายนุ้ย
นี่นะนี่ไงสุดเอาไปอาจารย์เลยหมอเจ้าให้แจกคนเดียวเขามาเอา
คอนวอยบ่แจกคอนวอยไปเลยเหรอ
มันไวมาก่อน
แบ่งเป็นชุดแบ่งเป็นชุด
เอาไปให้พ่อใหญ่แหลมแน่พ่อใหญ่แหลมอยู่ไหน
เออเป็นชุดเอาเป็นชุดไปเลย เอาใส่ถุงเป็นชุดอันละ
ชุดที่ก็มาแบ่งเป็น
อันละอย่างสองอย่างไปอย่างเงี้ย
ให้เขาจะแบ่งอะไร
ทีมงานมาหลับมานอน
โอ้คนจัดการลงว่าคุณที่พูดมาให้เนาะเฮาสิ
แมนแมน
เอาโลด
เราอยากให้ไผกินจะแบ่งลูกครับมันบ่ยากดอก
บอหนูจะให้พ่อใหญ่แหลมอยู่ไหน
ครับถ้าได้จะแบ่งไปครับเดี๋ยวยางไปให้ครับบ่ยากดอกมัน
จักอย่างสองอย่างก็ได้ดอกมันจังสิมันสิมันสิบ่ได้หลายคน
เจ้านาย
เอาจักเอาเอาจักทีมละสองอย่างกันแหม
เออ
อันสั้นมันสิบ่ได้หลายคนเด้
ของแท้ตัวนี้
โอ้บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา
อุ้ยเนาะ
คือจังถือกินหมกหน่อไม้ติ
เออหมกหน่อไม้
หมกหน่อไม้ใส่หมูติ
ไอ้เอ็ดไอ้เอ็ดนี่มามาเอ็ด
หน่อไม้แล้วก็ปลาซิวแล้วก็อะไรอีกนะ
มาพี่ไอ้
มามามาทีมไหนทีมบ่หลับมานอนทีมคอนวอยเดี๋ยวมาเอาเด้อ
ปลาดุก เอาไปให้ป้าใหญ่แหลมมานี่สองหมกก็พอมั้งพอแล้ว
เออ เข่าประมาณประมาณจักสองห่อกัน
สามห่อ
เรา เรามีเข่าอยู่พ่อใหญ่แหลมเรามีเข่าบ่ต้องเอาบ่ต้องเอา
ที่มารับมานอนครับ
เอาแต่อาหารไป
ที่อัน
เอาแต่อาหารไปคันให้พ่อใหญ่แหลมเพราะว่าเขาไม่ใหญ่หนุ่ยแล้วหนึ่งอยู่
บ่ไหลครับเศร้าคน
บอก
ได้สมัยนะครับ
เออ อุ้ยอะไรเนี่ย
ไปเลยครับ
อะไรเนี่ย
ขนมจีนขนมจีนแม่
เหมาบ่
น้ำยาป่าเพิ่น
เหมา
บ่ได้เหมาแม่เพิ่นเฮ็ดมาแล้ว
ปาดขอบคุณเด้อค่ะพี่น้องปาดมาคักแท้มื้อนี้
ไปหยิบบอลโลดใครจะเอาอะไรน่ะ
บ่อึดแต่ เอฟ ซี สิมาส่ง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่
อันนี้อ่ะเป็นขอบคุณอ่ะเฮียตี
ครับแม่
วันนี้มื้อนี้เราหมานเราโศกเราได้บักหลายเลยมื้อนี้
ครับแม่
วันนี้เราเลยสิมาเหมาน้ำคุณแม่สุภาพ
ครับแม่
เราก็สิมาแจกผู้ใดแน่ก่อน
ก็ก็แล้วแต่แม่จะแจกใครแล้วแต่แม่
โอ้อันนี้อันนี้จะ
ให้
อันนี้แล้ว
เหมาน้ำ
มาแล้ว
แต่แม่
แจกทีมงาน
เออให้มาแล้ว
อ่า
สองพัน บาทนะคะขอบคุณนะคะ
ครับ ครับแม่สวัสดี
ขอให้เฮียตี
ครับ
สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยรวยหลายให้รวยหลายก็เก่างวดหน้า
ครับแม่ ครับแม่ ครับแม่ครับแม่
แล้วทำไมไม่เป้าไทยมัน
สุขๆหมาน
เพราะว่า
จบล่ะ
แม่ก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยแม่นะเพราะว่าคือแฟนเขาติดตามตั้งแต่พ่อสงกรานต์แล้ว
ๆฮะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้แฟนเสียเมื่อเดือนตุลา
เราดีใจ
เออ
เราดีใจเราแฮนแฮนมาเลย
เพราะว่าแฟนผมเสียเดือนตุลา
เราโศกมือนี่
ติดติดเชื้อกระแสเลือดแม่ ผมรักษาหมดไป
เหมือนกันพ่อก็กระแสเลือดเหมือนกัน
หมดไป
แมนแมน
หมดไปเกือบห้าแสนนะ
โอ้
ที่เงินเก็บมาพอยุทธ
พ่อสงกรานต์ก็กระแสเลือดเหมือนกัน
ครับ ก็เขาก็แต่แต่ผมไม่ชอบหมอลำแต่ผมชอบหมอลำซิ่งแฟนก็พาไปขับไปเรื่อยตอนที่เขายังดีนะแม่นะผมก็ไปเรื่อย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 ก็เลยชอบแล้วก็ติดแฟนเขาติดติดตามมาเรื่อยแต่ผมก็
อ่าค่ะ
ก็ติดตามมาเรื่อยไปดู
ไปไปดูข้างใน ไปดูข้างในที่รถตู้
ได้ได้
ดูหลังไปดูหลัง
อะนะ เอาแจกเด้อพี่น้องแจกเด้อ
โอ้ยจูใจจูใจไม่ได้คนบ้านเดียวกัน
เอาเจ้าเจ้าอ่ะ
เอา
เจ้าอ่ะคือพ่อผู้ใดเจ้าก็แจกใส่เป็นถุงเป็นถุงแล้วเอาไปให้เขาเลยแต่ว่าบ่ต้องใส่อันละหลายเด้อ
น้องแบม
ใส่อันละสองอย่างพอ
น้องแบมกับจูใจอยู่ด้วยกันไหม
ใส่อันละสองอย่างพอมันสิบ่ได้หลายคน